ฟังคนที่ไม่ควรฟัง เชื่อคนที่ไม่ควรเชื่อ เคารพคนที่ไม่ควรเคารพเสพสิ่งไม่ควรเสพ รู้สิ่งที่ไม่ควรรู้ จึงถูกโมหะครอบงำ จึงหลงผิดว่าตรรกะที่ใช้คือปัญญา จึงหลงตนว่ามีปัญญาจากความรู้คนอื่น If you don't connect properly, it could be a dead idea. If you don't connect properly, it could be a dead idea. เชื่อมต่อผิดคิดจนตัวตาย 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 เชื่อมต่อผิดคิดจนตัวตาย